หากมีแผนล่องใต้ช่วงสงกรานต์หัวเมืองสำคัญอย่างหาดใหญ่ไม่ควรพลาด เพราะ สิบเอ็ดถึงสิบสาม เมษายน จัดงานหาดใหญ่มิดไนท์สงกรานต์อย่างยิ่งใหญ่ ร่วมสืบสานประเพณีอันดีงามของไทย ควบคู่กับกิจกรรมการละเล่นที่สนุกสนาน ไฮไลท์สำคัญคือเล่นสาดน้ำยามค่ำคืน เอกลักษณ์การท่องเที่ยวสงกรานต์ของนครหาดใหญ่ ที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างชาติ แต่หากอยากเที่ยวแบบรักษาประเพณีไทย รดน้ำผู้สูงวัย รักษาใจ รักษาชาติ ต้องไปที่สงกรานต์เกาะสมุย ส่วนเมืองไข่มุกแห่งอันดามันอย่างจังหวัดภูเก็ต ปีนี้เน้นสงกรานต์ปลอดแอลกอฮอล์ เล่นสงกรานต์ริมหาดป่าตอง เป็นที่ชื่นชอบของชาวต่างชาติ กับสงกรานต์ The Water Festival on the Beach และเชิญร่วมงานประเพณีแห่นางดาน ประเพณีโบราณของชาวนครศรีธรรมราช เที่ยวงานสงกรานต์ภาคใต้ปีนี้รับรองไม่ผิดหวัง จะได้สัมผัสกับมนต์เสน่ห์เมืองแห่งการท่องเที่ยวของไทยที่ติดอันดับโลก
ไปเที่ยวเมืองไทยกันเถอะดีกว่าเยอะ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 